อ่าทุกคนมัน
ทุกคน มันคงไปไม่ได้แล้วแหละนะ ดูดิข้างในเนี่ย ตันไปหมดเลย ไม่มีแม้แต่ ช่องว่างให้หาแหวกไปเลยนะ กล้าเข้าไปทักนะ ผมกลัว เอ้า ทุกคน อดีตผู้นำเดินออกมาพี่ ผมว่า เรื่องนี้แน่ๆเลยที่เขาจะให้ผมรับรู้หรือรับทราบอะไรเกี่ยว
เดี๋ยวข้าจะบอกเอง อย่าเพิ่งสงสัยอะไร
ครับ
เจ้ามาคนเดียวใช่ไหม
ผมมา
เป็นผู้หญิง
เอ้า ทุกคน ใช่แล้วครับท่าน
อืม
ผมเพิ่งจะเจอครั้งแรกนะครับเนี่ยที่มีองค์
กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมมีนัดกับท่านผู้นำเมืองลับแลนะ ซึ่งท่านผู้นำเมืองลับแลนั้นก็คือ อดีตนะ วันนี้เขาเนี่ย ได้นัดกับผมเนี่ยไว้ว่าให้ผมมาหาเขาที่นี่นะ ที่น้ำตกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นน้ำตกร้าง และเขา ไม่รู้ว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายที่เขาจะบอกให้ผมทราบนะเพราะว่าเหมือนเร่งด่วนมากที่จะให้ผมรู้เรื่องนี้และ ให้ผมรู้คนแรกก่อนเพราะว่าเขาเพิ่งจะมาบอกผมนะ เมื่อเขาไปบ้านผม นะทุกคน ขอให้ผมมาหาเขาที่นี่ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนะทุกคนผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมและฝากติดตามช่องทางเพจ Facebook ชายกิจให้ผมด้วยนะครับ ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับเพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆนะทุกคนได้รับชมกันนะไปทุกคน เดี๋ยวไปหาท่าน อดีตผู้นำเมืองลับแลกันไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านมาถึงหรือยังนะเพราะผมเองเนี่ยก็ เพิ่งจะมาถึงยังไม่ถึงครึ่งทางเลยก็ว่าได้นะไปทุกคนเพราะว่าตอนนี้ต้องรีบละบรรยากาศมันเริ่มจะ แปลกๆเหมือนฝนจะตกด้วยซ้ำนะไปทุกคนไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะทุกคนเอาแค่มีดคาดเอวมาทุกคนไปเดินทางกัน ไปทุกคนก็เดินทางต่อเลยนะ ก็วันเนี้ยผมไม่รู้ว่าที่ ท่านเนี่ยนัดผมมาเนี่ย จะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปเพราะว่า เขาเองก็ยังไม่ได้บอกผมว่านัดมาทำไม และผมก็ถามกลับไปกับเขานะว่าให้ผมมาที่นี่ทำไมครับทำไมไม่ให้ผมคุยกับท่านที่นั่นไปเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์แบบไม่ตื่นเต้นนะ ผมก็งง ผมก็อยากจะรู้อยากจะเห็นนะว่าที่เขาบอกว่าไม่ตื่นเต้นเนี่ยมันคืออะไรนะทุกคน ไปทุกคน ก็ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันละว่ามันคืออะไรนะ อืมทุกคน มีอะไรในป่าแบบนี้ด้วยนะ เนี่ย ทุกคน ทุกคนพอจะดูออกนะว่ามันคืออะไร เนี่ย เดี๋ยวผมเด็ดขึ้นมาดมให้ดูเลยทุกคน ว่ามันคืออะไร กลิ่นมัน นี่นะ เด็ดให้ดูนะ นี่ คน อ่าทุกคนมันคือตะไคร้หอมนะ ไม่รู้ว่าอยู่ในป่าได้ยังไง ไปเดินทางกันต่อ ก็จะพูดน้อยๆลงหน่อยนะเพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านก็บอกว่าให้ผมพูดลงน้อยลงให้ผมพูดน้อยๆลงหน่อยนะทุกคน เขานัดผมไว้ที่น้ำตกนะทุกคนแต่ผมก็จะไปที่น้ำตกที่เขานัดผมไว้ ตอนนี้ขอให้ถึงน้ำตกก่อน ก็ มาทุกคน จะถ่ายด้วยรอบให้ไปถึงจุดที่เป็นน้ำน้ำก่อนนะทุกคนก็จะถ่ายยาวๆไปเลยทุกคน ไป ครับตอนนี้ผมก็เดินผ่านน้ำตกเอ้ยทุกคนขออภัยผ่านลำห้วยไปแล้วนะแต่ผมเนี่ยก็จะเดินไปหาน้ำตก นะ ซึ่งผมไม่รู้จริงๆว่าที่เขา นัดผมเรื่องอะไรทำไมถึงให้ผมมาอย่างด่วน เลยนะ เขาว่ากระชับให้ผมฟังด้วยนะว่าต้องเป็นวันนี้ วันนี้เท่านั้นถ้าผมไม่มาวันนี้ก็คงจะได้เจอที่ท่านอดีตผู้นำเมืองลับแลจะให้ผมเจอเนี่ยอีกก็ค่อนข้างที่จะอีกไกลเลยอีกนานเลยก็ว่าได้นะทุกคน ตอนนี้ผมก็ มาถึงดงไผ่แล้วนะทุกคน ก็ทุกคนทุกคนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะ จริงๆเนี่ยท่านอดีตผู้นำเมืองลับแลคนเนี่ย เคยมาตรงนี้หมดเลยนะที่บริเวณที่เขา ที่ผมเดินป่ากันอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยไปทุกที่ และเขา นัดกับผมว่าให้ผมไปที่ ที่คนลับแลชอบออกมา รวมถึงท่านผู้นำเมืองลับแล คนเก่าด้วยนะที่ถูกจับไปเนี่ย ก็ รู้หมดนะว่า ชอบมาอยู่ตรงนี้ ผมก็อึ้งเลยนะผมคิดว่า ท่านเนี่ยคงจะไม่รู้ว่า พวกผมมาเดินป่ากันบริเวณนี้เขาบอกว่า ให้ผมอะมาเจอเขาตรงนี้นี่แหละที่ที่เขาเขาเป็นคนนัดผมเองนะว่าให้มาอยู่ตรงนี้ ผมก็อึ้งเฮ้ย ใช่เหรอวะ ท่านอดีตผู้นำนี่รู้จักตรงนี้ได้ด้วยรู้จักตรงนี้ด้วยนะทุกคน ทั้งที่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยพูดให้เขา รับรู้นะว่า เราเนี่ย ชอบมาหาคนลับแลบริเวณนี้เขาบอกเขารู้ทุกอย่างเขาเพราะเขาเองเนี่ย ก็เคย มาตรงนี้เหมือนกันจุดตรงนี้เหมือนกัน ก็ต้องเดินทางอีกไกลนิดหน่อยนะไม่รู้ว่าเขาอาจจะ รีบหรือเปล่าถึงขั้น บางทีเขาอาจจะเดินลงมาสวนกับผมก็ได้ผมแค่สอบ อันนี้นะสันนิษฐานนะไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าถ้าเป็นจริงก็ดีนะผมจะได้ไม่ต้องเดินทางไปไกลนะ ผมผมเองก็เหนื่อยนะ เพิ่งจะเสร็จงานบุญ ไปเองนะทุกคนที่บ้าน คือ ผม ที่บ้านผมเนี่ยนะทุกคนเขาทำบุญให้กับน้าผมนะที่เสียไปคือน้าคนที่เสียไปนะก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะที่เขาเสียนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีแล้วที่เขาเสียไป เขาเนี่ยมาเข้าฝันแม่ผมนะว่าเขาต้องการที่ อยากจะไปเกิดนะ เพราะเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้รับส่วนบุญอะไรนะ เขาเลยมาเข้าฝันแม่ผมไม่ทำบุญที ทีนี้เราก็ต้อง ทำบุญให้เขาส่งบุญกุศลให้เขานะทุกคน ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะทุกคน ก็ส่งก็เขาคงจะ ได้ไปผุดไปเกิดนะ นี่ทุกคน เสียงน้ำเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแล้ว ก็คงอีกจะไม่ไกลเท่าไหร่แล้วนะ เพราะผมเองนะก็เดินมาไกลละ ก็มีบางช่วงที่ผมตัดไปนะ ไปทุกคน เดี๋ยวรีบไปเลยดีกว่า ก็เป็นเวลาเพิ่งจะ เจ็ดแปดโมงนะทุกคน ท้องฟ้าก็ครึมๆมาละ ฝนตกนะทุกคน เมื่อเช้าก่อนที่ผมจะออกจากบ้านนะผม ฝนก็ตกนะ แต่ไม่รู้ว่าที่เนี่ยตกหนักหรือเปล่า ที่บ้านผมตกแบบปล่อยๆนะทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยวผมรีบไปดีกว่า เสียเวลาเยอะละ เดี๋ยวรีบเดินทางก่อน ไปก็ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยจะขอเปลี่ยนเส้นทางในการเดินนะ จะขอเดินตามน้ำนี้ขึ้นไป เพื่อที่ผมเนี่ย ถ้าผมเหนื่อยหรือร้อน ผมจะได้แช่น้ำหรือกินน้ำตรงที่ผมเดินตามน้ำขึ้นไปนะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยผมคิดดูแล้วว่าผมคงจะเดินตามน้ำขึ้นไปดีกว่า เพราะว่าทางที่จะไปเจอตรงนู้นนะนะ มันก็ไม่ไกลไม่สูงไม่เท่าไหร่นะ ที่จะขึ้นไปเจอกับน้ำตกตรงนั้นนะทุกคน ไปเดี๋ยวก็เอาเริ่มเดินทางต่อกันเลย เพราะว่าผมเองเนี่ยก่อนที่จะมาถึงจุดตรงเนี้ย ผมนั่งพัก นั่งหาที่พัก แล้วก็มาเปิดคลิปเพื่อที่จะมาบอกพี่ๆทุกคนนะว่าผมจะขอเปลี่ยนเส้นทางในการเดินไปนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเริ่มเดินทางกันเลย เดี๋ยวเปิดกล้องหลังไปเลยทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็เห็นน้ำแล้วนะ ที่จะไปโผล่ที่น้ำตกพอดี ไปทุกคน นี่นะทุกคน เจอไหม ทางนี้ก็สามารถที่จะไปโผล่ที่น้ำตกได้นะ แต่ตอนนี้ต้องหาทางลงก่อน ผมน่าจะไปอ้อมไปฝั่งนู้นก่อนนะ นู่นอ้อมมานี่เพื่อที่จะเดินไป ถ้าเกิดไปตรงนี้มีหวัง โดนพวกหนามเกี่ยวแน่ๆ เพราะว่าดูในกล้องมันอาจจะไม่รกนะทุกคน แต่มองตาเปล่าเนี่ยรกมาก ทั้งนงทั้งหนามอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ไป เดี๋ยวหาทางอ้อมก่อน เพื่อที่จะเดินให้มันสะดวกสบายนะ
อุ๊ย เหยียบโดนหลุมมด ยุบเลยนะทุกคน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนพอดีว่าผมรีบเนี่ยจนลืมเอาไมค์มาก็ต้องขออภัยในจุดนี้ด้วย ก็พยายามจะพูด ให้ดังกว่าเสียงน้ำนะทุกคน ก็บางทีผมอาจจะไม่พูดนะช่วงที่ เดินสวนกับน้ำขึ้นมาผมก็จะ ชมบรรยากาศให้ดูนะ นี่ทุกคน น้ำก็ใสนะทุกคนไม่ใช่ว่าน้ำจะไม่ใส โอ้โหเจอไหมความใสของน้ำเนี่ยเห็นไหม ใสมากเลยนะ อืมแดดก็ส่องมาแต่ไกลเลยนะทุกคน ส่องเข้าหน้าเลย ว่ะ อุ๊ย ทุกคน เกิดเรื่องจนได้ ดูดิทางที่ผมจะไปเนี่ย ผมต้องวนกลับจริงๆใช่ไหม มันไม่มีทางสำหรับไปได้เลยนะ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องดูแหวกดูก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูช่วงที่ผมเดินไปเนี่ยมันจะแหวกได้หรือเปล่า เดี๋ยวหาไปก่อนนะ มาดูทางไปกันทุกคน โอ้ ทุกคน มันคงไปไม่ได้แล้วแหละนะดูดิข้างในเนี่ย ตันไปหมดเลยไม่มีแม้แต่ ช่องว่างให้หาแหวกไปเลยนะ ตันไปหมดเลยทุกคนพอดีว่าน่าจะเป็นกิ่งไม้เพราะกิ่งไม้กิ่งนี้ด้วยนะที่ล้มทับมา กะว่าจะเดินขึ้นไปทางนี้แบบจะได้สบายขึ้นมา แต่กลับต้องวนกลับเพราะ ไปทางนี้ไม่ได้นะทุกคน ก็จะจำไว้ ว่าทางนี้ไปไม่ได้นะทุกคน ผมคิดว่าถ้าไปทางนี้คงจะใกล้กว่านะ ไปไม่เป็นไรทุกคน งั้นเดี๋ยวผมขอ เดินทางกลับทางเดิม นะทุกคน ไป ทุกคน ผมเดินมาเนี่ย ผมกลับเจอ องครักษ์คนหนึ่งนะ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าใช่องครักษ์หรือ เปล่าหรือจะเป็นสมิงแปลงกายมานะทุกคน ผมเองเนี่ย ก็ยังไม่กล้าเข้าไปทักนะ ผมกลัว เอ้า ทุกคน อดีตผู้นำเดินออกมาพี่ ผมว่า เรื่องนี้แน่ๆเลยที่เขาจะให้ผมรับรู้หรือรับทราบอะไรเกี่ยวกับองครักษ์คนนี้หรือเปล่า ไปไปไปฮะ
เอา ไอ้เจ๊
เอ้าเขาเจอผมแล้วทุกคน ท่านผู้นำครับสวัสดีครับ
เอามานี่ก่อน
ท่านครับ ที่ท่านบอกมีเรื่องจะคุยกับผมนี่เรื่องอะไรล่ะครับถึงนัดผมมาที่นี่
ข้ารอเจ้านานแล้ว
อ๋อพอดีผมก็จะขึ้นไปหาท่านแต่ทางนั้นไปมันตันครับผมเลยไปไม่ได้ผมก็เลยวนกลับมาครับ
มา
แล้ว นั่น
เดี๋ยวข้าจะบอกเอง อย่าเพิ่งสงสัยอะไร
ครับ
เจ้ามาคนเดียวใช่ไหม
ผมมาคนเดียวครับท่าน
อืม
ป่าทุกคนเดี๋ยวงั้นผมขอตั้งกล้องไปคุยกับท่านอดีตผู้นำก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มจะสงสัย คนคนนั้นละซึ่งเป็นองครักษ์นะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเรา ตั้งกล้อง คุยกับ
อืม
ลีข้างนะลีข้างนะ ท่าน
เจ้าคงสงสัยใช่ไหม
ครับ
ว่าที่เห็นตรงนี้เป็นองครักษ์แต่ เขา เป็นผู้หญิง
เอ้า ทุกคน ใช่แล้วครับท่าน
อืม
ผมเพิ่งจะเจอครั้งแรกนะครับเนี่ยที่มีองครักษ์เป็นผู้หญิงคนแรกของเมืองลับแล
วันนี้
ใช่ไหมครับ
ข้าพา องครักษ์ ท่านนี้ออกมา เรียนรู้
อ๋อ
ดูความเรียบร้อยในป่าครั้งต่อไปนางอาจจะได้ เดินป่าคนเดียว
อ๋อครับ
แต่อย่าคิดว่าข้ารังแกนาง นางเก่งกว่าเจ้าเยอะ
อ๋อครับ
รู้จักเอาตัวรอด เก่งกว่าองครักษ์ผู้ชายอีกหลายๆคน นางเรียนรู้กับเอาตัวรอดมาอย่างดี และที่สำคัญ นางเนี่ยสามารถ ใช้ชีวิตที่ลำพัง อยู่ในป่าคนเดียวเป็น เวลาหลายสัปดาห์
อ๋อครับ
นางผ่านเรื่อง มามากมาย นางมีชื่อว่าสีนวล
โอ
องค้รักษ์สีนวล
ครับท่าน
เป็นองครักษ์หญิงคนเดียวในเมืองลับแล นางฝึกฝนมาอย่างดี ใช่ไหมสีนวล แต่ข้าจะให้นาง ปิดหน้าปิดตา โพกหน้า
ครับ
ไม่ให้เปิดเผยใบหน้า
ได้ครับท่าน
ทำความรู้จักกัน
ครับ
เข้าป่าจะได้ ช่วยเหลือกันได้ฝากบอกพี่ชายเจ้าด้วย
ครับผมผมก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้รู้จักกับองค์พระหญิงคนนี้ ก็คงจะเป็นเพื่อนกันช่วยเหลือกันครับท่าน
ดีมาก ขอบใจเจ้าไอ้ที่
ครับท่าน นี่ที่มีเรื่องนี้ใช่ไหมครับที่จะให้ผมรับรู้
ใช่เพราะว่ามันสำคัญสำหรับข้าและพวกเจ้า
อ๋อ
บางครั้งถ้าพวกเจ้าได้เจอนาง
ใช่
ข้าจะได้ไม่ต้องบอกหลายคนหรือว่าทุกคน
อ๋อ
เจ้าจะได้แจ้งทีเดียวเลย
ใช่ครับ เอางั้นก็ดีเลยครับเผื่อบางทีเนี่ยผมเข้าป่าไปแล้วเจอองค์พระเป็นลักษณะเป็นผู้หญิงเนี่ยผมอาจจะคิดว่าเป็นสมิง
อืม นางสีนวล พวกเขาเป็นมิตรกับเรา กลุ่มของเขา จะถือเจ้าตัวนั้นถ้าเจ้าเจอ มันคือที่เก็บข้อมูล นะพวกเขาเรียกอย่างนี้
ครับท่าน
เจ้าจำไว้ให้ดี เข้าใจไหมสีนวล อืม ก็ข้าเรื่องตรงนี้แล้วเจ้ามีเรื่องอะไรจะทำข้าไหม
ไม่มีครับก็มีเรื่องนี้แหละครับที่ผมจะมาหาท่านที่ท่านนัดผมนี่แหละก็คงไม่มีอะไร มากมายแล้วครับท่านก็ได้รับรู้แล้วว่าที่ท่านเรียกผมมาวันนี้ก็เพราะว่าเรื่องนี้ ก็รับรู้รับทราบว่ามีองครักษ์หญิงคนแรก ออกมาให้เรารู้จักให้เราได้ทำความรู้จักกัน
อืม ข้าฝากดูแลนางสีนวลอีกทีเพื่อ นางเจออันตรายพวกเจ้าจะได้ช่วยได้ผมเจ้าเป็นอะไรนี่
ครับ ติดไอ้พวกใยแมงมุมหรือเปล่าครับ
อ่า อืม โอเค
เราใส่หมวกมามันก็ ปกปิดได้ไม่ค่อย
ขอบใจเจ้ามากชายกิจ
ได้ครับท่าน โอเคครับท่านงั้นเดี๋ยวผมก็ขอตัวกลับก่อนนะครับท่าน
เช่นกัน
นะครับ
ไปพบกัน
ครับท่าน
อืมสีนวล
สวัสดีครับท่าน
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะ โชคดีชายกิจ
ครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวผมก็เดินทางกลับเขาก็เดินทางกลับกันไป เดี๋ยวก็รับรู้กันทั่วถึงนะทุกคน ก็คงจะเห็นในคลิปหมดแล้วว่ามีองครักษ์คนแรกนะทุกคนเป็นผู้หญิงทุกคนไปทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน